สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันครับกำลังเติมน้ำมัน วันนี้ หลังจากหยุดไปหลายวันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะครับ วันนี้เมื่อกี้ก็แวะเติมน้ำมันเนาะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอารถไปจอดที่ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับเดี๋ยววันนี้จะนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมัน ค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าก็มีรถไฟฟ้านะครับจากใน ที่สถานีต้นทางนะครับเข้าไป ในกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าตอนเช้าๆของ ในเมืองแล้วก็ด้านนอกเมืองเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็แวะเดี๋ยวจะแวะซื้อกินกาแฟ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็น รถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวก็จะมีที่จอดรถไฟฟ้าอยู่ที่สถานีคูคต นะครับ เดี๋ยวก็จะเอารถไปจอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะนั่งรถไฟฟ้าเข้าไป ก็จะเลี้ยวรถเอารถเข้าไปจอดก่อนนะครับ
กรุณากดปุ่มสีเขียวเพื่อรับบัตรค่ะ
กรุณารับบัตร
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับเชื่อมระหว่างสถานี รถไฟฟ้านะครับคูคตนะครับซึ่งเป็นสถานีต้นทางนะครับ กับที่จอดรถนะครับที่นี่จอดรถได้หลายร้อยคันนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับรถก็จะไม่เยอะนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยรถนี่เยอะมากนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นช่วงที่ รถติดมากๆเลยนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับ เป็นวันอาทิตย์คนก็จะน้อย ปกติคนก็จะ น้อยอยู่แล้วนะครับ เป็นช่วงวันหยุดนะครับ ก็นำบรรยากาศนะครับ การเดินทางในช่วงเช้านะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ช่วงเช้านะครับ โดยเฉพาะเป็นช่วงวันหยุดนะครับ ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้กรุงเทพนะครับ ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาก็จะมีจราจรที่เยอะนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาแนะนำสูตรให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิม นะครับสำหรับ วันนี้ก็มีบรรยากาศมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะนำสาระการทำขนมนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้นำไปทำกันได้ ซึ่งก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ